ลุยกันต่อนะครับ น่าจะมีตัวอีก หมายที่เป็นมันเป็นแหนแบบนี้นะครับ ตีตี เคาะเคาะหน่อยๆนะครับ เพราะว่าแหนเยอะเลย หมาก็เห่า ดู โอ้ ไซส์สวยนะครับไซส์สวย ไซส์โลไล่ ไซส์โลได้เลยนะครับ ยกมาเลย โอ้โห เป็นโลครับตัวนี้ โอ้โห นี่ ดันโล โอ้ย โหนี่นะครับ ดันโลเลยใหญ่มาก นี่นะครับผม ประมาณ โลหนึ่งโลสองได้นะครับ ดู กัดเป็นตะวินนะครับ ขนาด1 โอนะผม เต็มเต็มปากนะครับ นี่ โอ้โห ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมตะขอเกี่ยวเกียรติสดนะครับ ตัววินนะครับ ใหญ่มาก ถ่ายรูปนะครับ